ขณะนี้ เราได้อยู่บนยอด เขา อุทยานแห่งชาติเขา เขานะหลวงกวาง
สวนกวาง
ฮะ
สวนกวาง
เขาสวนกวาง เป็น
เอ
เป็นป่าที่ แห้งแล้งและทึบ แล้วก็ไม่มีใครมากางเต็นท์ด้วย
มาคนเดียว
เสลอมาอยู่สามคน
สบู่ก็ไม่มี อาบน้ำไม่ตัวสบู่ด้วย
อืม แต่ก็ถือว่าน่าประทับใจ
ตรงไหน
ว่า ธรรมชาติทุกอย่าง สมบูรณ์ มานอนด้วยกันมีสามเต็นท์ด้วยกัน เต็นท์นุ เต็นท์หัวหน้า ซึ่งเก่ามาก เมื่อจะเปลี่ยนก็ไม่รู้ แล้วก่อไฟก็ไม่ติด แล้วคุย
ก่อทุกวัน
ก่อทุกวัน
โอ้โหไม่ติดติดนะเนี่ย
มันติดเมื่อกี้มันนั่น แรมแรมแรมตกลงเดี๋ยวไหม้ไม้หมดแล้วถ่านอยู่ข้างล่าง <laughs> ไม่ติดอีก <laughs> มีหมูพะโล้นั่งถอดเสื้ออยู่
มีแป้งมั้ยวะ
จ้องปลานิล
มีป่ะ
โอ้โหใครจะมาพกขนาดนั้น
ถ้าเป็นไอ้เฮียอู๊ดล่ะก็ มีทุกอย่าง ไอ้เฮียแม่งเดินทางบ่อย ไม่เทพเทพ
สุดยอด
เทพเทพ
แหมทำไปได้
ใครไม่เคยเห็นบางติดเตาอ่ะ
อืม เดี๋ยวกรมป่าไม้ขึ้นมาหาว่าไฟไหม้ภูเขาอีก
ดับดับเลยดับเลย
<laughs> ไม่ถ่ายตัวเองเลยถ่ายตัวมัน ถ่ายถือไว้ต่อ พี่ชายต่อ
ก๊อบแก๊บแล้วก๊อบแก๊บแล้ว
ดูดีขึ้นหรือยัง ถ่ายอยู่ไปกดทำไมเรา แดด ภูเขาและต้นไม้ บ้านใหญ่ไกลไหม
ไม่มีเหี้ยอะไรแดกเลยเนี่ยขึ้นมาบนเนี้ยดูดิแดกปลาหมึกแห้ง ปิ้งไก่เตาเหี้ยนี่ แล้วก็ปลาหัวคุยอะไรก็ไม่รู้ ไอสัตว์แต่เบียร์มีว่ะ เขาบอกกระติกเบลเลอร์เลยอัดเบียร์ไปเจ็ดร้อยลัง
สุดยอดของภูเขา และต้นไม้ แล้วก็หมาสามตัวเอ้ยไม่ใช่หมูสามตัว
เนี่ยมีแค่เนี้ย ชีวิตการเป็นอยู่ที่ทุเรศที่สุดเลย
ลำบากตรงไหนวะ อาหารการกินก็มี ฮะ อาหารการกินก็มีเบียร์ก็มี
โอ้ท่านที่จะหยิบให้ขวดป๋องหนึ่งแม่ง
จะรู้ไหมว่าหมดไหม
ใจ ตัวดำ
คนเราอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
ตัวดำไปก่อน
ไม่เอาไม่เอา
แฟร์ดีกว่า
ไม่นอนไงกาแฟไว้ตอนเช้า
เออกินตอนเช้าอ่ะ แต่หัวหน้าแม่งขาวนะตอนถ่ายรูปคุยวัดแม่งโคตรขาวเลย
ยี่สิบสี่กระป๋องอ่ะคิดว่าไม่พอนะ
อ๋อ
<laughs> นี่หมดไปคนละสองสามกระป๋องแล้วเนี่ย
เหล้ามี
ฮะ
เหล้ามีครึ่งขวดตบท้ายด้วยเหล้ารับรองน็อก
โหมา ลายไหนลายนั้น
เฮ้ย
จบการสนทนาไว้เพียงแค่นี้ หัวหน้า
คนละแปดกระป๋องเลยนะเว้ย
รายงาน บาย
คนละแปดกระป๋องเลยนะ
ที่ไหน